ของน้องแนนนะครับ
เครื่องถ่ายเอกสารยังยังมาถึงเหรอ
สวัสดีครับ
เร็วเครื่องถ่ายเอกสาร
ใจเย็นๆด้วยครับ
กระดาษกระดาษ
รอข้าวนึง รอแป๊บหนึ่งนะครับ
กินเลย เก้าเนาะก็เพิ่มอยู่ได้ว่าหวยวันอังคารเลขประจำวันอังคารหวยจะออกห้าเก้าก็ออกห้าเก้าแต่ของหมดซื้อว่างหัน
งวดนี้ก็ออกวันอังคารที่เก่า
วันพุธค่ะ
วันพุธ
เลขประจำวันพุธหนูน้องแนนก็บอกได้เลยว่าเลขจะติดห้า จะห้าอะไรก็ลองมาดูกันจะคำนวณให้ดู
จ้ะ
ณจุดนี้
จ้ะ
เอาแบบสดๆ
เอฟ ซี ตามก็คือตามก็จะส่งไปทางไลน์เนาะ
ครับผม
อ่ามีอ่า เอฟ ซี เขาสิตามตรงนี้ตลอดเขาจะถามเนาะแต่มื้อนี้งวดนี้บ่ได้ลงช่อง YouTube แน่เขาก็ติดตามทางไลน์ตรงนี้บอกว่าหาเก้าเด้อหลวงพ่อก็ยังถามหลวงพ่ออยู่โคราชหลวงพ่อว่าโอ้ยเขาก็อีกคักอีหลีเนาะโยมหาเก้าว่าซั่น ก็โอเคน้องแนนก็ปลื้มอยู่ว่าก็ยัง
ทั้งสวยทั้งสวยมือนี่ก็ฝากขึ้นขึ้นแน่เลยครับท่านผู้ชม
อันนี้ขอเขียนทับได้เลย
ได้ครับ
ครับผม
ลองไว้ให้เรียบร้อยครับ
อ้าวหกหกห้ามาคำนวณสูตรให้ดูสดๆนะคะ
ครับผม
กับห้าเก้าข้างล่าง
พอสักวันลิขสิทธิ์บอกครับ
ค่ะให้เบิ้งได้ค่ะ
บอกครับ
ค่ะ
บอกแพงสูตร
บ่แพงสูตรนะครับ เอาไปใส่เอาไปเลียนแบบน้องแนนได้
งวดที่แล้วออก
มือซ้ายเรียกทรัพย์ด้วย
ห้าเก้าค่ะ อันนี้นะคะ
ใส่แว่นงานจำไม่ได้
วันนี้จะติดเจ็ดกับห้าล่าง
โอ้
นี่น้องแนนคำนวณสดๆเลยห้ากับเจ็ดตัวเลขข้างเลขสิบแต้มล่างที่น้องแนนเคยทำไล่ให้ฟังเนาะหกสี่ออกไปแล้วสองแปดออกไปแล้วสามเจ็ดออกไปแล้วที่ว่าน้องแนนเฮ็ดเข่าสามเจ็ดน่ะแต่มันมาไล่ออกทั้งคนว่าสามเจ็ดล่างน่ะ
ครับ
ตอนงวดฟ้าห้องน่ะจำได้ว่า
อ๋อ
ฟ้าห้องอะน่ะ
แม่
เจ้าเล่นหนี้น่ะสามเจ็ดล่างอ่ะ
อือฮึ
เบิร์ดเดียวหลอนๆเนี่ย
ข่อยจำได้จน
เนี่ยเออ
จนว่า
สามเจ็ด
เพราะว่าบางคนก็
แล้วก็มาออกหาเก้า
อันนั้นไว้หลายโพดสาบานไว้หลายโพด
เหลือเนี่ยเลขสิบแต้มล่างเหลือห้าห้านะคะ
แต้มล่าง
ห้าเนี่ยมางวดนี้มันติดห้า
จ้ะจ้ะ
ขอประทานโทษเหลือกับเก้าหนึ่ง
จ้ะ
เนี่ยเหลือแค่สองหางเลขเลขสิบแต้มล่าง
จ้ะ
เนี่ยน้องแนนเฮ็ดออกไปเลยเนี่ยสิบแต้มล่างออกตามที่น้องแนนมาเลยหวยข้างล่างก็คือข้างล่างน้องแนนไม่ได้บอกว่าข้างบนถ้าหวยข้างบนนี่ มาดูกันงวดนี้สามตัวตรง
จ้ะ
วันนี้น้องแนนจะให้บนจะให้ล่างก่อน
อ่าจะเอาบนเอาล่างก่อนค่ะ เอฟ ซี ขอเสียงหน่อย
เอาเอา
เอาสามตัวบนก่อนหรือจะสองตัวล่าง
เอาคลิปเดียวไปเลยใช่ไหมคลิปเดียวไปเลยแหละ
เอาบนเอาล่างเลย
เอาบนเอาล่าง
รวบเลย
เนาะควบเลย
ทีเดียวจบเลย
หกกับหกเก้า
สดสด
โอ้น้องเนี่ยนี่คำนวณสดๆเลยตัวนี้
เร็วด้วยค่ะ
เร็วด้วย
ไม่รอช้า
เขียนมืออีสายน้ำอีกต่างหากนี่
จบอยู่ที่หกเก้าเน้นๆเลยข้างบน หางเดียวด้วยบน อันนี้ก็แค่ตัวกัน
เกวงกลมหน่อยที่
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็คัดใหม่เนาะ
แล้วก็สองตัวล่างมีตัวนี้ตัวนี้เด่นๆคือสิบแต้มล่างเหลือแค่สองหางต้องก็ต้องตาม
อืม
แต่ตัวเนี้ย เน้นๆเลยแต่โนนี่ตัวเน้นตัวนี้นะ ตัวกันแค่สองหางสิบแต้มล่างเหมือนน้องแนนว่าต้องตาม ก็คือซื้อแต่ข้างล่างเลย
จ้ะจ้ะ
ก็จริง ๆ เนี่ย
ครับ
แนนที่ทำออกมาว่าหกสี่สองแปดบวกกันยังไงก็ได้ให้มันสิบแต้ม
ใช่
อันนี้ห้าเก้ามันจะข้ามแค่งวดเดียว
อืม
เพราะห้าเก้ามาแล้วห้าห้าห้าเหลือเก้าหนึ่ง
อืม
อืมโอเค
สรุปตัวล่างนี่น้องน้องแนนเน้นตัวไหนนะครับ
เน้นมีห้าเจ็ดไปก่อนเลยงวดนี้เน้นๆเลย อันนี้ตัวกันแค่ห้าห้ากับเก้าหนึ่งเลขสิบแต้มล่าง ถ้างวดนี้ไม่มางวดหน้าเขาให้ตามเหมือนน้องแนนบอกว่าตามสามเจ็ดต่อเลยนะ ถ้ามันยังไม่เข้าเพราะว่ามันสิบแต้มล่าง มันกำหนดล่างจริง ๆด้วย หนูก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงหนูก็เออเข้าจริงๆแม่นมาก
แม่นแม่นแห้ง
แม่นแห้ง
ครับผม
อืมนี่งวดนี้มีแค่นี้หกเก้าเนี่ยเน้นๆ
ตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียวเลยค่ะ
โอ้
เก้าบน
แล้วสองสามตัวมันก็มีแค่สองหาง
อืม
อืมที่กลัวกลัวหลุดตอนนั้นที่เนนทำหลุดอ่ะ
บน
หลุดหลุดแล้วมันมาออกตัวกันสามตัวตรงอ่ะ
ครับ อืมวันนี้คือหกหกเจ็ดแล้วก็หกหกเก่าเนาะน้องแนนเนาะ
เอาแบบ
แล้วก็อ่ะ
คัดมาใหม่
แบบ
เอาใหญ่ๆบ่
แม่นเอาเอาแบบ
เอาสีแดงมา
เอาชัดๆเลยเอา
ชัดๆเลย
เอาตัวนี้ออกน้องแนนเอาตัวนี้ออก
ปะนี่คัดเอาตาโตที่สิไปลงทุน
โอเค อันกระดาษ
อยู่อยู่ข้างในนะครับอยู่ใต้
หลายอาจารย์
อยู่ครับนั่นแหละเดี๋ยวไปแผ่นเดียวนะครับ
หลายหลายจัด
ใต้สุดล่าง
เดี๋ยวจะถือไว้นะครับ
บนใส่กระดาษที่มืดแล้วครับเป็นถ่ายเอกสาร
มาเหมือนอยู่ที่น้องแน่นี่คือเก่าอ่า
น้องแนนก็เป็นคนสุดท้ายคือเก่า
ใช่คือเก่าคนนั้นพ่อห้องเล่นหนีกับว่าท่านเนาะ
แม่น
คนสาบานมาหลายน้องแนน
ฮะ
คนสาบานมาหลาย
คนรักก็เยอะค่ะว่า คนรักก็เยอะคนคนเกลียดก็เยอะก็เป็นอย่างรับได้เบิร์ดค่ะแต่สิพี่น้องไว้ว่าอ้าวไฮเลขบ่แม่น
เออ
มันก็สิบ่ได้แม่นทุกงวดอะค่ะก็สั่นก็รวยกันเบิดทุกคนแล้วเนาะ
อืม
ก็พอได้อยู่ได้กินไป
อืมฮึน้องแมนลองถอดที่นี่หนึ่ง
โอเค
ชิงโอ้โหจังสี่ล่ะ
คนไหนหล่อที่สุดนะ
ไอ้เมื่อกี้ฝนฝนจะตกใช่ไหม
ฝนจะตก
แจ้งแล้วฝนเศร้าตกแล้ว
ตอนนี้สามเจ็ดล่างออกอะ
อ่ะน้องแนนลองใส่อีกที่หนึ่งสิ
เยอะ
โอเคเยอะ
โอ้ยสั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ
โอเคอ่ะเนาะบัดนี้
ชัดๆเอาสีแดง
เอาชัดๆของงวดประจำวันที่สิบหก
บน
บนเขียนบน
บน
เขียนสิบหกตุลาก่อน
น้องแนนด้วยเขียนชื่อน้องแนนด้วย
สิบหกตุลา
แนน
ฉันชื่อน้องแนนสิบหกตลอ
เออ
จอคอ
ต่อคอ
ตุลาคม
เออ
เออโอ้ย
จ้าลมเด้
กล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรง
บุญธรรม
ลมพัดว่า
คืออ่อนแอแท้นี่แข็งแรงเลย
น้องแนน คนสวย
จ้ะน้องแนน
คนงาม
ตัวนี้เอาเอาตัวนี้นะ
ไทยก็ไม่ให้เรียกคนสวย
ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวมันจะปรับ
โอ้ตัวใหญ่อีหลีเลย
ตัวใหญ่ๆเลย
หกเก้า
หกหกเจ็ดหกหกเก้า
ขีดให้หน่อยขีด
เน้น
เออ
อืม
ๆอ่า
นั่นแหละ
มาบน อันนี้บนนะคะ
ครับ
อันหลังเอาหลังหน้าไหนเนี่ย
ล่างล่าง
ต่อ
ต่อเลยครับมีกี่ชุดนะครับ
หาเจ็ดก่อนเลยเพราะมันเด่นห้าเจ็ดตัวกันสิบแต้มสิบแต้มล่างมีห้าห้าเหลือกับห้าห้ากับเก้าหนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ
พี่น้องตามต่อเลยเด้อ
จ้ะ
แต่ตัวนี้เน้น
นะครับวงกลมให้เนี่ย
เก้าหนึ่ง
ๆอืมอันนี้
เน้นคือ
ล่าง
เน้นล่างหา
ค่ะ
เอา
โอ้หาเจ็ด
ข้างบนข้างบนวงกลมตัวไหนวงข้างบน
ข้างบนตัวใดครับน้อง
กับเม็ดเดียวตัวหกเก้า
ที่เดียวหกเก้า
โอ้
สี่เหลี่ยม
เม็ดเดียวเอาสี่เหลี่ยมเลยอืม
อืม
เก้า
มีปากกาแดง
มีอยู่ครับ
เอาแต้มแต้มน้อยๆหนึ่ง
เด็กมาเยอะตัวเนาะ
วงกลมสีแดงวงกลมครับ
ตัวสีแดงๆคือตัวนี้นะครับห้าเจ็ด
ชัดเจนเลย ล่างด้วยอีกต่าง
ให้กลับอยู่ว่าครับส่วนมาก
อ่าก็กลับกลับค่ะเออวันนี้ก็ขอกลับแน่เนาะ
ครับ
ครับ
กลับทิ้งไว้
ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ
ก็กลับตับแตกเขาว่า
นี่
นี่เอาดูชัด
โอเค
ดูครับ
ชัดๆนะคะ
อ่ะบรรยายหน่อยครับ
ครับ
อันนี้ก็หางเดียวข้างบนหกเก้าสามตัวสามตัวก็คือกันแค่หางเดียวกันหลุด
ครับ
หกเก้า
ค่ะ อันนี้เลขสูตรคำนวณนะจ๊ะอ่าอันนี้พิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าเลขมันออกหกหาน้องเน้นมาเหลือเหลือเลขสิบแต้มล่างมันก็เหลือหาหา
อืม
ก็เหลือเลขหาหาที่น้องเน้นว่ามันเหลืออีกแค่สามหางจากสามเจ็ดเป็นบ่สามเจ็ดหาหากับเก้าหนึ่งสามเจ็ดมาแล้วออกไปแล้ว ก็เลยอยู่หาหาเลขสิบแต้มล่าง มันก็สิไม่รีเดี๋ยวละหก
ครับ
หกหามันข้างบนมันมาแล้วมันก็สิไหลลงล่างหาหาว่าว่าหาหากับหาเจ็ดอ่ะ
ครับ
อืมนี่ซ้ำนี่เองเนาะน้องแนนเนาะบ่หลาย
บ่ได้หลายนะคะ
ครับ
สถิติของน้องแน่นน่ะเคยเขาติดต่อกี่งวดครับ
อ่าถามนี่ค่ะ ถามหัวหน้าใหญ่เลยเพราะว่าของปีหกเจ็ดที่หลังจากที่ปีใหม่แล้วมันบอกน้องแนนให้เจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดเก้าเน้นๆน่ะ ก็ออกเจ็ดเก้ามาสองงวดติดของของปีหกเจ็ดเนี่ย
อืม
แต่หลังปีใหม่มามันก็เข้าอ่ะ
อืมอืม
อืมก็ติดตามกันมาตลอดอ่ะ
ครับ
ก็ให้กันมาตลอดน้องแนน
ปีหกหกสิบสองงวดติด
ใช่
ปีหกหกสิบสองงวดติด
ก็สิบสองงวดติด
บ่เว้นเลย
เออบ่เว้นเลยอืมถามเราได้เลยอ่าโอเค
แสดงว่าบ่เคยหลุดเลยครับ
รุดอยู่ค่ะรุดอยู่ก็สิรุดสองงวดก็มีรุดแน่อยู่ค่ะ
ไม่เกินสองงวดก็จะมาอีก
แต่ว่างวดนี้น้องแนนว่าเลขหกนี่ก็ยังนอนอยู่สองโตวอยู่
ยังสินอนนอนมา
สินอนอยู่นอนมาอีกอยู่บ่บ่ดับ
อืม
เพราะว่ามันออกไปออกหกศูนย์หกหกหกสองแล้วก็หกหกห้าอ่ะแล้วพี่น้องสิคิดเอาว่าน้องแนนน่ะเฮ็ดได้หกหกเจ็ดก็มักตัวใดให้เบิ่งพิจารณาเอาหกหกเจ็ดหกหกเก้า
ให้สองชุดสามตัว
ถ้าสิรุดสองโตวก็สิเหลืออยู่อาจจะเป็นห้าหกเก้า
ค่ะ
อันนี้ฟังเสียงน้องแนนเด้อเพื่อผู้ใด
ดูปาก
ติดตามห้าหกเก้า
อืม
ถ้าสิรุดหกตัวหนึ่งก็เหลือห้ามันติดห้าหวยวันพุธคือติดห้ามีห้าแน่นอนค่ะ โอเคเนาะ
โอเคครับน้องแน่นชัดเจนเลย
สำหรับแนวทางล่าง
ทั้งทางล่างด้วยน้องแน่น
นี่
ให้สามชุด
นี่ไงล่างห้าเจ็ดห้าห้าเก้าหนึ่งไง
น้องแน่นอธิบายข้างล่างหน่อยนึง
ค่ะนี่นะคะ
โอเค
เน้นๆไปที่ห้าเจ็ดป่ะครับ
ค่ะเน้นห้าเจ็ดก่อน
ครับ ตัวกัน
เลขล่าง
ห้าห้ากับเก้าหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะสิบแต้มล่างเนี่ยสิบแต้มแต้มล่างที่น้องแนนว่า
อืมครับ ครับ
หกสี่สองแปดสามเจ็ดออกแล้วแค่มันแค่หาเก่ามาขามแค่งวดเดียว
ครับ อืม ตอนนี้เหลือห้าห้ากับเก้าหนึ่ง
ค่ะ เลขสิบแต้มล่าง
ครับ
อืม
ถือว่าเป็น
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
คำนวณสดๆให้เห็นจะจะครับผมครับ
สด
เป็นตัวเลขคำนวณ
เป็นเลขคำนวณนะคะ
ของน้องแนน
ว่าเป็นเลขฝันแล้วนะคะ อันนี้เลขคำนวณเลยค่ะ
ครับ
จ้ะ
จะบอกเลขฝันแล้ว
ครับ เอาท้ายสุดก็ขอบคุณน้องแน่นเนาะนะครับที่มาแบ่ง
ค่ะ ก็
ปันเลข
ขอบคุณพี่น้องเอฟ
สูตร
ซี เนาะคนใดยังติดตามน้องแนนอยู่คือเก่าก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้น้องแนนถือเนี่ยข้างหน้า
อ่ะจะให้ดู
อ่ะถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปต้นถอดแว่นก่อนหน่อยหนึงขนาดหนึ่งสองสามจะบะเชงเลยหนึ่งสองสาม
คำนวณครับคนสวย
อ่ะขอบคุณน้องแนนหลายนะครับเด้อขอบคุณครับ
เขาฟังเอาโทรศัพท์เขาขอเขารูปขอขอโทรศัพท์เขาทายพี่น้องคือกันเด้อ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเอง
ทายแบบ
เดี๋ยวเอาจอบสุดท้ายถาม
เอาจอบสุดท้าย
เออถามบอกว่า